ถ้าพูดถึงกัญชงนะคะก็เป็นพืชที่กลุ่มชาติพันธุ์ม้งใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันเรียกว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นการปลดล็อกกัญชงก็สร้างความยินดีให้กับชาวม้งในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะตอนนี้ล่าสุดค่ะแปลงปลูกกัญชงแปลงแรกหลังการปลดล็อกที่ชาวบ้านวางแผนเพิ่มพื้นที่ปลูกพร้อมตัดแล้วนะคะแต่สิ่งที่ชาวบ้านแล้วก็องค์กรที่ให้การสนับสนุนนั้นมีความเป็นกังวลก็คือความไม่ชัดเจนของกฎหมายค่ะ
ต้นกัญชงเนื้อที่ 3 ไร่ กลางหุบเขาในตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนดาวม่าน ผ้าใยกัญชง บ้านแม่สาน้อย ช่วยกันเลือกตัดเฉพาะต้น เพื่อเตรียมนำไปแปรรูป เป็นเส้นใยกัญชง หลังร่วมกันดูแลมาตลอด 3 เดือน ชาวม้งบอกว่ากัญชงไม่ได้เป็นเพียงพืชที่ปลูกเพื่อใช้ประโยชน์จากเส้นใย แต่พวกเขาใช้กัญชงตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต
ถ้า คนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยไม่มี เสื้อผ้า หมวกรองเท้าสักชิ้นใดชิ้นหนึ่งมันต้องเป็นกัญชงครับ ถ้าไม่มีทางความเชื่อจะว่า บางพบุรุษเราจะไม่ยอมรับและก็ อาจจะไปหาไม่เจออย่างนี้ครับก็เลย มีความผูกพันมาแม้กระทั่งบางครั้งเราก็รู้ว่า ทางการแยกไม่ออกว่ากัญชงกับกัญชามันแตกต่างกันอย่างไร
กัญชงแปลงนี้ยังถือเป็นกัญชงแปลงแรกที่ชาวบ้านวางแผนขยายพื้นที่ปลูกหลังมีการปลดล็อกพืชกัญชง
นี่เป็นไงพอใจผลผลิตปีนี้ไหมครับ
พอใจค่ะ ปีนี้ ใหญ่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็พอดีพอดีกับที่เราต้องการ ค่ะ แล้วปีนี้ก็ผลผลิตเราก็ทำเยอะกว่าทุกปี ก็ได้
แม้การปลดล็อกกัญชงจะสร้างความยินดีแก่ชาวบ้าน แต่สิ่งที่ยังกังวลคือกฎหมายรองรับที่ยังรอกติกาที่ชัดเจน หลังมีการถอนร่างพรบกัญชากัญชงออกจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ใช่เป็นห่วงอยู่นะ คือมันมีผลกระทบครับ โดยหลักแล้วจะไม่ค่อยเยอะเพราะนี่ก็ไม่ใช่อาชีพหลักแต่ว่า เราจำเป็นต้องใช้จำเป็นต้องปลูกไม่มากก็น้อย ถ้าเกิดว่า ถอนไปแล้วมัน อย่างเดิมเนี่ย มันก็ต้องผิดต่อไปนะ เราก็ต้องกังวลต่อไป
เรามองในแง่ของคุณค่าของกัญชงแล้วเนี่ยเขาไม่เป็นยาเขาไม่มีสารเสพติดอยู่แล้วนะคะมีก็มีในปริมาณที่ต่ำมากแล้วก็ไม่มีใครนำไปเสพเป็นสันทนาการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของคุณค่าของเขาที่เขาสามารถใช้ประโยชน์ได้จากทุกส่วนนะคะก็ควรจะต้องในเชิงนโยบาย ควรจะต้องสนับสนุนให้มากเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการนะคะคือนอกจากสนับสนุนมีความชัดเจนแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ผู้ประกอบการนะคะสามารถที่จะ มั่นใจมีความมั่นใจแล้วก็ลงทุน
ข้อมูลจากสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน ระบุว่าหลังการปลดล็อกกัญชงทำให้ประชาชนให้ความสนใจปลูกและแปรรูปมากขึ้น พื้นที่ปลูกล่าสุดอยู่ที่ 5-6 พันไร่ ขณะที่ภาพรวมตลาดกัญชงทั่วโลกปี 2563 มีมูลค่าราว 150,000 ล้านบาท 45% เป็นการใช้ประโยชน์จากน้ำมันที่สกัดจากช่อดอก รองลงมาคือการนำเมล็ดไปบริโภค แปรรูปเป็นอาหาร เครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์สุขภาพประมาณ29%ส่วนเส้นใยใช้ประโยชน์ประมาณ20%ที่เหลือเป็นการใช้ประโยชน์จากส่วนอื่นๆ พยุงศักดิ์ศรีวิชัย ThaiPBS รายงาน